อ่ะสวัสดีครับนี่เป็น อี พี ที่สองนะครับ เที่ยววัดเชิงเขาโอ้โหมีน้ำตกเลยครับผม โอ้ว้าว สวยบอกได้เลยครับคำเดียวว่าสวยมาก จำลองหินงอกหินย้อยนะครับ ทำได้เลียนแบบธรรมชาติแบบสุดยอดครับนี่ จะมืดหน่อยนะครับ ถ้ำปู่นคราชนะครับ เราขอพรกันเลย นี่แหละครับก็ไหว้องค์ปู่นคราชนะครับ ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปต่อเลยครับผม โอ้บรรยากาศบอกเลย เย็นครับเย็น สบายครับ อือหือ นี่เป็นอะไรเอ่ย อือ นี่เป็นถ้ำนะครับ เป็นที่ปฏิบัติธรรมได้อย่างดีเลยครับ เป็นน้ำตกนะครับ ตกไหลสวย อืม บอกนะว่าออกไม่ได้ เรียบร้อยครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ นี่ครับ มาเรื่อยๆครับผม โอ้เป็นถ้ำเป็นหลืบ นี่เป็นไหนเอ่ย วันนี้ตันนี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ไป ก็เดินตามลูกศรไปเลยครับ เจอแล้วครับสถานที่ออกนะครับเนี่ย โอ้โห ตัว หินตายายนะครับ โอ้ทางเมื่อกี้นี่เอง
บนยอดเขาสูงสุดค่ะตรงนี้คือยอดเขาสูงสุดนะคะ
ครับครับ
ลองถูกผ้าสามสีขอโชคลาภได้จ้ะ ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาจ้า
ครับตรงนี้ก็เป็นยอดเขาสูงสุดนะครับ เป็น นี่นะครับวัดเชิงเขาก็เป็น ตรงนี้คือจุดที่เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดเลยนะครับของวัดเชิงเขา ก็นี่ ทำวิหารทำเจดีย์ครอบไว้เลยครับพี่น้องนี่ เป็นพ่อรวยนะครับสาธุ เป็นของเก่าของโบราณ ป่ะเดี๋ยวเราไป ไหว้องค์รูปหล่อ ของหลวงพ่อรวยนะครับ นี่คือ เชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระรากขวัญ จากประเทศศรีลังกานะครับมา แล้วก็ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็เป็น พิธีเททองหล่อไก่โบราณนะครับ ไปครับเรา ไปไหว้ องค์พระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ องค์หลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับเราเดินออกมาจาก ถ้ำนะครับ เราก็จะเจอ องค์ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับนี่ ไหว้ องค์ มหาโพธิ์เลยนะครับ
ขอรายงานตัวค่ะ
นะครับ องค์พระศรีมหาโพธิ์นะครับที่มา อัญเชิญมาจากนะครับ ศรีลังกานะครับผม มาแล้วคราวนี้เราจะ ไปไหว้นะครับองค์ รูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับภาษาทิโกนะครับผม พระอุปถัมภ์องค์อุปถัมภ์นะครับ วัดเชิงเขานะครับ ไปครับไป วิหารนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ภาษาทิโกนะครับผม
เชิญค่ะข้างบนเลยค่ะ
อื้อหือ โอ้โห
ดอกไม้ธูปเทียนทางนี้เลยนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนทางนี้เลยค่ะทำบุญและแต่ศรัทธานะคะ ใครมีรางวัลหนึ่งร้อยบาทจะได้เห็นพ่อรวยหนึ่งเหรียญนะคะโดยการปูอ่อนรอบนอกผนังวิหารหลวงพ่อนะคะ
โอ้โห หมด ครับ หมดละ
เชิญเลยค่ะ แล้วแต่ศรัทธานะคะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะแต่ถ้าช่วยสร้างพระธาตุสร้างวิหารหนึ่งร้อยบาทจะได้เหรียญพ่อรวยหนึ่งเหรียญนะคะโดยการปูหินอ่อนรอบนอกผนังวิหารหลวงพ่อค่ะ
อืมครับมา
ไหว้เลยค่ะ
นี่ครับผมไหว้หลวงพ่อรวยแล้วก็ ป่ะลงคราวนี้เรา ครับลง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างล่างต่อนะครับวิหารหลวงพ่อสังกัจจายนะครับผม ตามที่เจ้าหน้าที่ ท่านได้บอกมานะครับ สำริด นะครับ นี่ครับ สงบใจนะครับผม มาแล้วนะครับ ไหว้องค์ หลวงพ่อสังกัจจายนะครับ ต่อเลย นะครับเราก็ทำการไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วไป บอกได้เลยครับดูบรรยากาศครับ ร่มรื่นนะครับผม มีน้ำตกไหลเย็นนะครับผม ไปแล้วเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับ เราก็ ไหว้ ไม่ว่าจะเป็นพระประธานประจำ โอ้ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปดูเลยครับเดี๋ยว ไปดูน้ำตกครับ นี่ครับพี่น้อง ใครจะเชื่อว่า จะมีน้ำตก นะครับผมนี่ อยู่บนพระมหาธาตุเจดีย์วัดเชิงเขานะครับ เราก็ลงไปข้างล่างกันครับ อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เราจะได้ไหว้นะครับผมก็เป็น เจ้าพ่อ ห่มเขียวกับ เจ้าแม่ แตงอ่อนนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ เรามาไหว้นะครับผม สวยงามมากเลยครับ วิหารหลวงพ่อสังกัจจายนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วนะครับองค์ เจ้าพ่อห่มเขียวและเจ้าแม่ แตงอ่อนนะครับนี่ ก็จะมาไหว้ขอพรองค์ปู่องค์ย่าเลยครับผม นะครับ แล้วก็ ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และ สถานที่สำคัญสำคัญของวัด พระธาตุเชิงเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอา ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ ท่องเที่ยวไหว้พระขอพรนะครับผม ก็ใครที่ ว่างหรือไม่มี ยังคิดนะครับว่าจะไปไหนนะครับ อยากหาสถานที่ร่มรื่นผ่อนคลาย สงบนะครับก็เชิญได้นะครับที่ วัดเชิงเขานะครับมากราบไหว้องค์หลวงพ่อแก้วนะครับ พระปฏิมา นะครับผม พระปฏิมาพระ ประธานประจำพระเจดีย์นะครับแล้วก็ องค์หลวงพ่อรวยนะครับผมองค์พระอุปถัมภ์นะครับ ของวัดนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก หลายอย่างมากมายให้ท่านมาขอพรและก็มีสถานที่นั่งพักผ่อนนะครับร่มรื่นเย็นสบายครับอ้าวคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้อง สุขกายสบายใจกันนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยอนุโมทนากับบุญ ในวันนี้และก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ